สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้งาน Solidworks เบื้องต้นนะครับผม ก็คือเป็นการสอนการใช้งานอย่างง่ายๆเลย ในขั้นตอนแรกนะครับ สิ่งที่เราทำเมื่อเปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมาก็คือมากดสร้างชิ้นงานใหม่นะครับ ก็คือปุ่ม New นี้จะเป็นปุ่มลักษณะเหมือนกระดาษเปล่าๆหนึ่งอันเนี่ย กดขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะมีให้เราเลือกขึ้นมา 3 เมนูก็คือ Part Assembly แล้วก็ Drawing นะครับ Part นี่คือการสร้างชิ้นงานขึ้นมา Assembly คือการนำชิ้นงานที่เราสร้างแล้วในส่วนของ Part นี้นำมา ประกอบรวมกัน และส่วน Drawing อันนี้คือการนำ Part หรือ Assembly ที่เราสร้างมานี้ เอามาเขียนลงมาในรูปแบบของ 2 มิติ คือเป็นภาพฉายให้เราดูนะครับ ในขั้นตอนแรกนี้ผมจะสร้างในส่วนของ Part ขึ้นมาให้ดูก่อน กดโอเคเข้าไป โอเค คราวนี้มันจะขึ้นมาในหน้าตาของ Solidworks มันจะมีส่วนประกอบหลักๆอยู่ทั้งหมด 4 ส่วนนะครับ ก็คือส่วนแรกอันนี้คือเรียกว่า Command Manager นะครับ ซึ่งจะเป็นส่วนรวมของคำสั่งต่างๆ ที่จะ มีการใช้งานค่อนข้างจะบ่อยนะครับ ซึ่งในส่วนแรกอันนี้จะเป็นส่วนของ Feature ก็คือเป็นการสร้างชิ้นงาน เช่นการ extrude คือการดึงยืดชิ้นงานออกจากพื้นผิว revolve คือการสร้างชิ้นงานที่มีลักษณะหมุนรอบแกนในนี้เป็น sweep boss base เป็น loft เป็น boundary ซึ่งคำสั่งต่างๆในนี้จะแนะนำในขั้นตอนการใช้งานในส่วนต่อไปนะครับ ส่วนตรงนี้ด้านซ้ายตรงนี้ก็คือจะเป็น สิ่งที่เรียกว่า feature manager นะครับ อย่างนี้เป็น feature manager อันนี้เป็น property manager configuration manager แล้วก็ DimXpert Manager Feature Manager เนี่ยจะเป็นส่วนของที่เอาไว้แสดงลักษณะต่างๆของชิ้นงานของเรา ในตอนนี้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น plane ต่างๆที่เรามีอยู่ ไม่ว่าจะเป็น front plane top plane right plane ซึ่งเป็น plane ที่เอาไว้สำหรับการเขียนเริ่มต้นเขียนชิ้นงานนะครับ อันนี้เป็น property ซึ่งคำสั่งนี้เราจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราสร้างชิ้นงานขึ้นมาก่อนแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น configuration ใช้สำหรับกำหนดลักษณะต่างๆของชิ้นงานที่เรามีอยู่ในตอนนี้ อันนี้เป็น DimXpert ซึ่งเราจะ ใช้งานในภายหลังนะครับ ส่วนด้านข้างนี้จะมีเป็น sidebar อยู่ ซึ่งเราจะสามารถกดเลือกให้มันขึ้นมาได้ ในอันแรก อันนี้มันจะเป็นเหมือนการ แนะนำการใช้งานโปรแกรมอย่างง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างชิ้นงานใหม่ เปิดชิ้นงานขึ้นมา หรือว่าอันนี้เป็นช่วยเหลือสำหรับการสร้างชิ้นงานใหม่ เป็นหมายว่าเป็นคอร์สสอนอย่างเบื้องต้นนะครับ อย่างง่ายๆ ส่วนนี้เป็น Design Library ส่วนนี้จะเป็นจุดที่เอาไว้รวมชิ้นงานที่ มีให้เราเสร็จสรรพไว้อยู่แล้ว ซึ่งส่วนมากจะเป็นชิ้นงานที่ค่อนข้างจะใช้งานบ่อยๆนะครับ แล้วก็เป็นที่มีขายตามต่อ ตามไอตาม standard นะครับ เช่นอันนี้ก็จะมีพวก Part ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น อันนี้เป็นฮาร์ดแวร์ก็จะเป็นอย่างเช่น อันนี้ผมเรียกมาให้ดู จะเป็นตัวกิ๊บเอาไว้ต่อยึดหมุด เป็นโบเป็นน็อตเอาไว้ เป็นเกียร์ต่างๆ ซึ่งพวก part ที่มันมีนะครับ มันจะค่อนข้างจะเป็นชิ้นส่วนที่มีขาย อยู่แล้ว ส่วนนี้ก็คือไฟล์ Explorer นะครับ คือส่วนนี้มันจะเอาไว้ใช้สำหรับการ เหมือนกับ เอาไว้ดูไฟล์ที่เรากำลังเปิดอยู่นะครับ ในส่วนแรกอันนี้ Open in Solidworks คือดูไฟล์ที่เราเปิดอยู่ เลือกเปลี่ยนไฟล์ได้อย่างง่ายๆ ส่วนตรง Desktop อันนี้คือเอาไว้เลือก ไฟล์จากหน้า Desktop นะครับ ส่วนนี้เป็น Search ซึ่งส่วนมาก Search อันนี้มันจะเป็นใช้คู่กับส่วนของ Help นะครับ แต่ตอนนี้พอดีมันยังว่างอยู่ ส่วนนี้เป็น View Pattern View Palette นะครับ ส่วนนี้มันจะใช้กับส่วนของ Assembly เป็นหลักเลย อันนี้โอเค Appearance and Scene อันนี้คือเอาไว้ใช้สำหรับการ ปรับลักษณะของชิ้นงาน เดี๋ยวผมลองทำตัวอย่างให้ดูนิดนึง อันนี้ผมเลือกชิ้นงานที่เป็น cotton pin ขึ้นมา Appearance อันนี้คือเอาไว้สำหรับตกแต่งชิ้นงานให้ค่อนข้างจะดูมีความ สวยงาม อย่างเช่นอันนี้ผมใส่ให้เป็นเรื่อง Candy Apple Red มันก็จะเปลี่ยนแปลงสีของชิ้นงานให้เราเห็นได้อย่างชัดเจน ส่วนอันล่างนี้เป็น Custom ที่เราจะสามารถเอาคำสั่งต่างๆมาใส่เข้าไปรวมไว้ในตรงนี้ได้เพื่อความสะดวกในการใช้งานนะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะสอนใช้ในภายหลัง ด้านบนนี้ก็คือเป็นแถบเมนูนะครับ ซึ่งมันจะเป็นคำสั่งต่างๆที่ค่อนข้างจะลึก ซึ่งเราไม่ค่อยจะได้ใช้มันบ่อยสักเท่าไหร่ เขาก็จะมาซ่อนไว้ตรงนี้นะครับ นี่ ถ้าเกิดเวลาเปิดโปรแกรมขึ้นมาในแบบทั่วไปนะครับ จะสังเกตว่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้อยู่ ก็คือมันจะมีสามเหลี่ยมตรงนี้ให้กดเล็กๆตรงนี้ พอเอาเมาส์ไปชี้ปุ๊บ มันก็จะเป็นเมนูต่างๆ ให้เราเลือก ซึ่งคำสั่งพวกนี้ส่วนมากมันก็จะมีอยู่ใน command ตรงแถวนี้กันอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าอยู่ข้างบนมันก็จะ พวกคำสั่งบางคำสั่งที่เราไม่ค่อยจะได้มีโอกาสใช้มันก็จะมาอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ เช่นนี้เป็นคำสั่ง insert boss base อะไรพวกนี้ ซึ่งจะมีอยู่ข้างใน command manager อยู่แล้ว ถ้าเกิดหลายท่านไม่เคยชอบที่มันชอบแบบปุ๊บปุ๊บ พออยู่อย่างเนี้ยเราก็สามารถปักหมุดตึงมันเอาไว้ได้ ให้มันรออยู่ตรงนี้ตลอดเวลาได้เช่นกันนะครับ ครับ ผมขอจบการนำเสนอวิธีการใช้งาน Solidworks เบื้องต้นตอนนี้นะครับ ผม OngArt กวินปณิธาน 5310060214 ME ชั้นปี 3 นะครับ